ส่วนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับชมรมสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสมสสวปอนะครับก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับชวนคนดูโขนครับให้กับเด็กไม่มีโอกาสได้ชมโขนกันนะครับเป็นตอนที่ชื่อว่าหนุมานปฐมบทแห่งจินตนาการครับ
ค่ะ
โดยมีน้องๆเด็กด้อยโอกาสน้องๆผู้พิการซ้ำซ้อนแล้วก็น้องๆที่อยู่ในเขตชุมชนยากลำบากนะครับมาจากหลากหลายบ้านเลยทีเดียวครับอาทิมูลนิธิดวงประทีปนะครับบ้านเด็กมักง่ายมักนี่คือมักผลนะครับ
ผลอืม
บ้านนนทภูมิกลุ่มดินสอสีรุ้งสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดแล้วก็บ้านเด็กชัยพฤกษ์นะครับซึ่งครั้งนี้ก็จัดกันมาเป็นครั้งที่ 7 แล้วแต่ก่อนนี้เนี่ยพาไปชมภาพยนตร์กันในโรงภาพยนตร์แต่ครั้งนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาชมโขนครับเพราะว่าเด็กๆอาจจะไม่เคยได้ชมกันมาก่อนนะครับเป็นการให้เยาวชนมาสัมผัสวัฒนธรรมไทยด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเป็นโขนตอนหนุมานนะครับซึ่งก็สร้างสีสันมากๆเลยเพราะเด็กๆเนี่ยบอกว่าหนุมานตลก
อา
แล้วก็ได้เห็นเรื่องราวตั้งแต่กำเนิดของหนุมาน
ค่ะ
ออกรบจนถึงตอนจบเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เด็กๆได้ชมกันนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
สนุกครับ ชอบหนุมานครับ ไม่ครับ เคยด้วยชีวิต
ไม่
ไม่เคยครับ
ชอบครับ
ชอบ อยากครับ หนุมาน เป็นหนุมานครับ
ชอบซีน6ค่ะ เพราะว่าซีน6มันเป็นฉากที่สนุกที่สุดฤาษีเล่นมุกตลกหลาย ๆ อย่าง สนุกจนน้ำตาไหลค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ที่แบบได้มีโอกาสให้พวกผมได้มาดูแบบจริง ๆ อย่างนี้ในโรงละครเลยมันโอกาสนี้หาได้ยากมากครับ ดีใจและภูมิใจที่ได้แบบ เป็นเด็กที่อาจจะไม่มีโอกาสได้มาดูเลยก็ได้ครับ
นะไม่แน่นะครับว่าเด็กๆที่มาชมอย่างนี้อาจจะเป็นอนาคตนักแสดงโขนให้เราได้ชมกันในอนาคตก็ได้นะครับซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่อยากไปชมการแสดงโขนชุดหนุมานปฐมบทแห่งจินตนาการเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อา
สามารถไปชมได้นะครับที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับก็จะมีการจัดแสดงเวลา 19:30 น.ทุกวันพฤหัสและศุกร์ที่มหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะครับ
อาศาลาเฉลิมกรุงนะคะ
ครับ